เลี้ยวขวาเลือกเพื่อไทย แน่นอนครับว่านโยบายดีๆที่พวกผมบอกไว้
ใครอยากให้ 30 บาทรักษาทุกที่ดีกว่าเดิมขอเสียงหน่อย
นำส่งนโยบายดีๆให้กับพี่น้องประชาชนทุกคน
หัวหน้าพรรคเพื่อไทย สวดๆดังๆค่ะพี่น้องมาให้กำลังใจ
วันนี้เนี่ยเรามีตัวแทนที่สะท้อนเสียงของประชาชนอยู่ในสภาผู้แทนราษฎรท่านได้คนคุณภาพคนที่มีเกียรติมีศักดิ์ศรีคนที่เงินซื้อก็ไม่ไปท่านสสนั่นแหละนะครับเป็นบุคลากรซึ่งมีความเข้มแข็งทำงานถึงลูกถึงคน
ได้สมัยหนึ่งได้บ่ค่ะพี่น้อง ได้บ่ค่ะถ้าได้กาเบอร์ยังค่ะ เบอร์ยังอะค่ะ
เบอร์ อยากเบิดหนี้เบิดสินเลือกเบอร์